นะครับเห็นอะไรบ้างอยู่ระหว่างนี้นะครับโอเคครับผมอ่ะพร้อมนะครับไปกัน
ได้ ด้านหน้าก็มีรถ รถกระบะนะคะ ที่บรรทุกของ แต่เขาไม่ปิดฝาท้าย
อันนี้อันตรายนะครับ
ค่ะ
มีความเสี่ยงมากนะครับ
แล้วก็มีรถตู้โดยสารนะคะ ด้านหลังก็มีรถเต็มเลย ตามเรามาเต็มเลยค่ะ
ตามมาเต็มเลย
แล้วก็ด้านขวาก็รถเยอะมากเลยขับเร็ว
ฝั่งซ้ายเห็นเป็นช่องอะไรครับผมด้านซ้ายสุด
ฝั่งซ้ายเห็นเป็นช่องจอดรถประจำทางหรือเปล่าคะ
อ่าช่องจอดรถประจำทางนี่เองนะครับโอเคเยี่ยมครับไปเรื่อยๆเลยครับผม
ค่ะ ตรงนี้เป็นโค้งเดี๋ยวเราแซงได้เลยไหมคะ เพราะว่า
แซงได้เลยไหมเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ด้านหลังก่อนครับเนื่องจากว่าหลายๆท่านครับเอ่อมีข้อสงสัยว่าเช่นการแซงทางโค้งนี่แซงได้ไหมนะครับก็อยู่ที่ลักษณะของการจราจรโดยทั่วไปครับถ้าเป็นลักษณะของถนนที่เป็นวันเวย์เนาะวันเวย์ถ้ามองด้านหลังเสร็จแล้วนะครับปลอดภัยแล้วก็สามารถแซงได้เมื่อเราคิดว่าปลอดภัยแต่เป็นลักษณะของการทางโค้งที่สวนทางกันอันนี้ไม่แนะนำในการแซงนะครับเพราะอะไรเอ่ยเวลาเราแซงปุ๊บอาจจะเกิดการชนกันได้นะครับโอเคอ่าไปครับเพิ่งเห็นอะไรบ้างตอนนี้ครับไปเรื่อยๆเลย
มีรถที่กำลังจะออกมาจากในในวัดหรือเปล่าคะอันนี้เขาเรียกวัด
อันนี้วัดครับผมบริเวณหน้าวัดนะครับ
บริเวณหน้าวัด แล้วก็ มีรถที่ตามหลังเรามาตลอดเลย
อ่าโอเคครับเราควรเร่งดีหรือควรผ่อนดีครับ
เร่งไหมคะเร่งหนีเขาดีไหม
คิดว่า <laughs> เร่งดีไหมถ้ารถเขามาด้วยความเร็วนะครับแนะนำให้ลดความเร็วลงก่อนนะเพื่อที่จะให้พี่เขาแซงไปก่อนนะครับข้าง
เร่งหนี อ๋อ ค่ะ
โอเคครับจักรยานยนต์ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะปาดหน้าเราไหมคะ
เขาจะปาดหน้าเราไหมถ้าปาดหน้านี่ทำยังไงครับผม <laughs> อ่าเราต้องลดความเร็วให้เขาดีกว่านะครับนี่หลักการขับขี่ปลอดภัยครับทุกคนครับโอเคมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโอเค
เบรก ลดความเร็วลง ด้านซ้ายด้านขวามีรถแซงขึ้นมา อันนี้เราตรงไป
อันนี้
มีคนจะข้ามถนนไหมคะคุณครู
อ่าคาดว่านะครับอันนี้เป็นการประเมินความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวคนเดินมาปุ๊บ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องลดความเร็วนิดนึงนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจักรยานยนต์เนี่ยจะเบี่ยงเข้ามาหาเราหรือเปล่านะครับผมโอเค